สวัสดีครับอาจารย์โอ้โหวันมาริโอวันนี้นี่ถือว่าแจ้งเกิดแล้วครับ
ก็ยังอืดๆอยู่นิดนึงครับอืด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 นิดนึง
เนี่ย พอใจเกมมาชกของวันมาริโอไหมครับวันนี้ครับ
ก็ก็ยังครับยัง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 ผมคิดว่าตอนนี้ได้ประมาณแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจริงๆก็น่าน่าจะดีกว่านี้เพราะว่า เทรนเนอร์หลายคนก็ช่วยกันโอเคอยู่แต่ วันนี้ก็ ไม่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 แน่ใจว่า เขาต่อยออกมาได้แค่นี้จริงๆเราคิดว่าสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แต่ไม่ แต่แต่แต่
เดี๋ยวเราก็ จุดไหนครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็ จังหวะการออกอาวุธ
ก้าว
จังหวะการออกอาวุธที่ ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอน
ครับผมและหลังจากนี้ครับวันมาริโอจบทัวร์นาเมนต์นี้แล้วมวยไทยห้ายกครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วแต่เสี่ยบอสครับแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม
อาจารย์ โอ้ย
ครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับ
ลองดูคู่ที่เหมาะสมนะครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ครับพี่วันมาริโอสวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างครับพี่เกมมาชก
ก็มันที่อาจารย์บอกครับ มัน
ที่อาจารย์บอกต้อง
ยังเรื่องออกอาวุธนะยัง
ยังช้าไปนิด
ยังช้าไปครับ
นิดนึงสภาพร่างกายพี่วันมาริโอตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
ก็สามสามครับ
สามสาม
ครับผมร่างกายดีอยู่ครับ แต่ว่าบางที
ร่างกายดี
สองไฟที่ผ่านมาผมก็แผลก็มันมันเยอะไป
มันเยอะ
แกโดนกระแทกก็มันก็มันก็มันก็แตกแล้วครับ
แตกอันนี้สามไฟแตกสามไฟเลยนะพี่พี่
มันก็ อะไรครับครับ
ชกสามไฟแตกสามไฟเลย
คือไฟแรกอะมันแตก แตกเยอะอยู่ครับ แล้วไฟเนี่ยแค่โดนกระแทกอะมันก็ปลีแล้วมันไม่ได้โดน
ก็แค่ก็เพราะว่ามันยังไม่หายดีใช่ไหมพี่
ครับผมแผลมันใหญ่มันเย็บสองชั้นนะครับ ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างพอใจเกมมาชกตัวเองไหมพี่
ก็พอใจตอนที่ชนะครับ ชนะก็ดีใจตอนชนะ แต่ว่ายังช้ายังแบบจังหวะออกอาวุธยัง
ยังอืดๆไปนิดนึง
ครับ
และ
จังหวะจังหวะมันยังไม่ได้ครับ
ยังยังไม่ได้ต้องต้องกลับไปซ้อมอีก
ครับผมครับผม
ปรับปรุงอีกนิดนึง
คู่ชกมันก็
ชกยากไหมพี่
จกมันออกอาวุธไม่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 มันพูดพูดยากนะมันก็ครับผมมันทำให้เราแบบ มันจะเอาลูกไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับแล้วเห็นกราฟคะแนนขึ้นมายกแรกนี่ตกใจไหมพี่
ครับ อะไรครับ
กราฟคะแนนคะแนนยกแรกเราแพ้ตกใจไหมตอนนั้นครับ
มัน ไม่ไม่ไม่ต้องใจเท่าไหร่ครับ
ไม่ตกใจเท่าไหร่
ครับผมดูว่ามันมันมันตัวเองมันต้องมันช้าไป ครับผมเขา
ครับผม แล้วก็มวยไทยห้ายกพี่ตั้งเป้ายังไงบ้างครับถ้ากลับมาภาคนี้
ครับผม ก็มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนกันนะครับมันก็ครับ
ทำให้ดีที่สุด
แต่ละไฟมันดีที่สุดทุกไฟครับพยายามเต็มที่
พูด ครับผมโอเคพี่วันวิโอฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เชียร์พี่วันนี้หน่อยครับผม
ครับผมขอบคุณคนที่เชียร์เราครับ เราจะพยายามจะพัฒนาตัวเองให้ได้ แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิม ครับผมจะซ้อมให้มันดีให้มันร่างกายให้มันถึงครับผม
ครับผมวันวิโอขอให้หายไวแล้วก็ยินดีกับชัยชนะวันนี้ครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ